สวัสดีค่ะไม้ค่ะ
สวัสดีครับแวนครับ
สวัสดีสกายเองครับผม
อ๋อโอเคก็ไป
ตบมือ
ก็คือวันเนี้ยเราลากพี่สกายจากสกายแมทชึใช่ใช่สกายแมทชึมาแล้วก็
นี่
ใครใครคือสกายแมทธิว
พี่แวนเป็นคน เป็นหลานของเหลนของลุงอีกทีหนึ่ง
อ๋อสรุปก็คือหลานของเหลนของเหลนของลุงอีกทีหนึ่ง
อืมใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่ของเหลนหลานของเหลน
ใช่ใช่ใช่ ร้านของเหลนของเหลน
ของเหลนอันเดียว
หลานของ
โอเคก็
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าวันเนี้ยลุง
ลุงติดต่อมา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ลุงโอเคร้อนผิดคนก็คือวันเนี้ยลุงรู้สึกน่าจะให้เรามาทดลอง ของที่ลุงทำให้เพราะว่ามันตรงกับวันที่ลุงเอามาให้พอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็น่าจะใช่แหละ
อาทิตย์ที่แล้วลุงส่งอะไรมา
โอเค
อาทิตย์ที่แล้วลุงส่ง creeper มาคือแบบไม่แย่มากอะอู้
โอ้ สารพัดครั้ง
สาธุขอใ
โอเคแล้วตอนนี้ของมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ห้ของรอบนี้ดีๆถ้าดีจะฆ่าพี่สกายสาธุ
อะ
อ่ะอ้าว
จากการคาดเดาแล้วนะของอยู่ในนี้แน่เลย
ไอ้ว่า หมู่บ้านเขาเออ
ไหน
นั่นเลยอย่าไปยุ่งเดี๋ยวเจ้าของหมู่บ้านเขามาไล่ออกไปหรอก
อะไรอะ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
นู่น คิดว่านู่น
ไหน
ลุงส่ง
ไหน
อ่าอ่าใช่ใช่น่าจะใช่
มาแบบไม่เวอร์วังอีกแล้ว
ไหนไหนไหนลุงส่งอะไรมาลุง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 
ลุง
ลุง
เดี๋ยวนะ
ขอให้แจมขอให้แจมเดี๋ยว
สรุปลุงใคร
ลุง
เฮ้ยพี่สกายกรรมการ
ต้องการแว่นไหมเนี่ย ฮะต้องตัดแว่นแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องอ่ะไหนไหนนี่ไงของอยู่นี่ไง
ไปซะไกลเลย นี่ไงลุง
ลุงส่งมาให้เนี่ย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาว่ะรอบนี้ลุงให้ของมาเป็นสมุดเว้ยรอบก่อนลุงให้กระดาษเปล่ามากระดาษแผ่นหนึ่ง
แล้วใครจะอ่าน
พี่สกายอ่านหญิงเอาไปเลย
อ่ะ
อ่านเก่งเนาะ ไหน อ่าจากลุงนะวันนี้นะ วันนี้ลุงฝากไม้ มาให้ทดลองชุดก็ไม้ของลุงที่ลุงพัฒนาขึ้น
เสียงคุ้นๆนะ
ที่ ที่
แสงคุณอุ้ย ลุง
ที่ลุงพัฒนาเสร็จเมื่อกี่วันก่อนนี้เออเองก็ลุงมีด่านให้ลองใครชนะมีรางวัลให้ ถึงไม้แล้วก็อย่าลืมพาเพื่อนมา ด้วยเพราะว่ามันมีหลายชุดนะก็ช่วยๆกัน
อ่ะโอเค
โอเคเกือบได้ไปแล้ว
แหม
เกือบได้กลับ
มันคุ้นๆเหลือเกินเสียงเนี่ย
ไปไหน ไปไหน
เดี๋ยวรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้อโลนนะ
เราอยู่กับใคร
มีคนมาแอบฟังเหรอนะ
อันนี้เขาคือสายสืบจากลุงหรือเปล่า
เฮ้ยเขาคือลุงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิลุงหรือเปล่า
อาจจะเป็นลุงปลอมตัวมาไม่ใช่หรอกลุงน่าจะจุนอยู่โอเคก็มีแอปเปิล
โอเคปะ
มีแล้วไอ้ด่านที่ลุงบอกมันคืออะไรและชุดที่ลุงบอกคืออะไรอะไรคือ
เอาไว้
ชุดและชุดคืออะไร
น่าจะไปทางนู้นนู่นนู่นอะ
นู่นน่ะ
ทาง
นู่นอะ
นู่นทางนู้นไหน
โอเค
โอเคมันมีเสื้ออะไรด้วยเนี่ย
สี่ชุดจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะโอเค
สีขาว
โอเค
ได้ละ
งั้นเอาสีแดงแล้วกันนะ
ได้ละ
โอเคได้ละ
อืม
ไหน
โอ้
เฮ้ย
แล้วมันดียังไงอะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้าแล้วเราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
นั่นดิ
ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้จะวิ่งหนีคนเล่นมุกตลกแล้ว
ปล่อยเวลาขึ้นเต่าว่าแบบเนี้ย
อ่ะอ่ะ ทำไม
ไม้ทำไมไม้
ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงน่ะเดี๋ยวทำยังไงอ่ะสอนน้องดิ
ก็เดิน
เดิน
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 ไม่เห็นได้เลย
เดินแบบวิ่งเฮ้ย
เดินเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะแล้วลุงให้ความไม่ธรรมดามาอีกแล้ว
แสดงว่า แป๊บหนึ่งหิวข้าว
ฮะ แสดงว่าหิวข้าว
แสดงว่าหิวข้าวโอเครู้เรื่อง
โอเครู้เรื่อง
งั้นในเมื่อทุกคนมีพลังเหมือนกัน
เฮ้ย
ทุกคนเห็นตรงนู้นไหมนู่นที่โล่งๆนู่น ใครถึงก่อนชนะ
เดี๋ยว
ไม้ขี้โกงไม้
มาอย่างนี้เลยเหรอได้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 
เฮ้ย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 
ไม้ขี้โกง
เฮ้ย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 
ทำไมมันช้าจังเลย
นั่นน่ะสิ มันควรจะเร็ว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 เร
เฮ้ยข้างหน้ามันอะไรนะ
็วอ่า
เฮ้
ข้างหน้ามัน
เฮ้ยไม่ฉันหล่น
ข้างหน้ามันชนะ
ยเอาเลย
ไอ้นะ
เฮ้ยชนะพี่สกายแพ้
แล้วตรงนี้มัน
น้องไก่น่ารัก
เอาแล้วเมื่อมาถึงนี่กับชุดนี่มันชุดที่เราเจอตรงเมื่อกี้นี่
เอ้า เดิมเปล่า ใช่เปล่าใช่ชุดเดิม ทำไมมาอยู่ตรงนี้อีกล่ะ
เฮ้ยสวัสดีนาย
สวัสดีนายชื่ออะไรนะอ๋อเราชื่อ
เราชื่อหุ่นโอเครู้เรื่อง
พายมุต่อ ให้แอปเปิล
โอเค
เนี่ยนะ หุ่นใช่ไหมโอเคเป็นหุ่นก็ลุงให้มาทำอะไรเป็นโมเดลแบบยืนเก๊กเงี้ยเหรอ
ไม่คุณแหละ
อ๋อ
อืม
แล้วอย่าบอกนี่คือด่านที่ลุงบอก
เนี่ยนะ
เนี่ยนะด่านอะไร เอ้ยเดี๋ยวมันมีกล่องอะไรอยู่บนนั้น
ทำไม อันนู้นเหรอ
น่าจะเป็นรางวัลหรือเปล่า
เฮ้ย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 ไม่ได้เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่ให้ โอ้
ลุงคน
ไม่
ยอย่า
ให้รางวัล
ไม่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 
ตีกัน
เมื่อวานไม่ได้ไม่
ไม่ฉันต้องเป็นคนได้ฉันต้องเป็นคนได้
ไม่ได้ฉันต้องได้
นี่
เฮ้ย อย่าขัดขวางฉัน
ได้ไปแล้ว อะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
และนี่คือรางวัลของ
ขึ้นไปตอนไหนนะ
แล้ว
ผู้ชนะ เนื้อซอมบี้
อ้าว โอเครู้เรื่อง
โดนลุงแกงแล้ว
เดี๋ยว แล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาได้ไง
นั่นดิ
นั่นเด็กขึ้นมาได้ยังไง
ปานวาลีว่าเราอ่ะ
นั่นสิ
<laughs>
อันนี้กระบวนท่าที่เท่าไหร่กระบวนท่า
12
มี
กระบวนวาลีน้ำนม
เดี๋ยวนะ
วาลีน้ำนมสีขาว
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่อันเนี้ยปานวาลีเว้ยคุณมันเนี่ยดูดิทุก
ทุกคน
ดูดิ
คนดูดิ
บินได้
อ๋อมันคือปลาวาลี
ฮะ
ดูเมื่อกี้บิน
อะไรนะ
เดี๋ยว
ได้เมื่อกี้บินได้
ไหนบินยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
วาลีอ้าว
อ่ะ
อ้าว
ปานี
ฮะ
ปานี
อะไรนะ
ปานวะปานปานปานีเหรอ
ปานมานี
ปานมานีมานีมีลูกแมวเหมียว
มานีมีลูกแมวเหมียว
เฮ้ย นี่ไง
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้มาทำอะไร
เห็นไหม ปานไอ้นี่ได้ปาน อะไรนะเออนั่นแหละปานชื่อนั้นแหละปานนั้นน่ะเออเนี่ยเห็นไหมทุกคนขึ้นไม่ได้หรอก
โอเคปานนั้นแหละ
ดู บิน
อุ้ยอ่ะ
ขึ้นไม่ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวตรงนู้นเขาวิ่งอยู่คนเดียวเลยน่ะ
ขึ้นได้จริงเหรอเฮ้ย
แล้วลุงให้เราทดสอบอะไร
ปานี เห็นไหมขึ้นได้
แล้ว ลุงเขาให้ทดสอบอะไรมีด่านมาให้เยอะขนาดนี้
ก็รางวัลก็นู่นไง
แล้ว
ในเมื่อลุงให้เกาะมาเขาอาจจะให้เรามาเอามาทดสอบว่าแบบเออมันมีประสิทธิภาพยังไงหรือเปล่า
น่าจะใช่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 
แต่เราก็เจอแล้วสองอย่างแล้วนี่
นั่นก็คือ
คือ
ปานี
ปานปานี
ว่า เอาดีๆ
กับ
ก็มีเนี่ย
เอาติ
วิ่งเร็วแล้วก็
วิ่งเร็วแล้วก็ปานปานี
ปานี อุ้ย ปานีเนี่ย
ปาน ปานปานบินหนี เนี่ยปานบินหนี
อุ้ย
ใครตีใครตี
เออ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ในเมื่อถ้ามันโดดสูงได้ คิดว่ามันโดดขึ้นอะไรมันได้ไหม
ก็ต้องลองแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เว้ย
นี่
นี่ อ่ะ
ไม่ถึง
มันอาจจะ
ถอยรอบถอยรอบถอยรอบ
ไม่ได้
ต้องแรงกว่านี้
เราต้องแบบวิ่งมาเตรียมตัวยากปานี
อุ้
อย่า
ยเอ้ยถึง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ่า
นี่ทุกค นดู
<laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ดู
เลยคุณกาย
อ่ะ
อย่า เออ
เราจะเอาใหม่เอาใหม่เราต้อง
ใหม่เอาใหม่อีกรอบรอบสุดท้าย
ทำไม่ได้เออเดี๋ยวทำไมมันทะลุ
ฮะ
ฮะ
ไม่เห็นใช่ไหม
ปานีร่างที่สองเหรอ
เนี่ย มันทะลุ
ฮะ ทำไงทะลุอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ทะลุเหรอ เฮ้ย
ยาเอ้ยทะลุได้
ทำไมทุกคนทำกันเป็นแบบไม่เห็นเป็นไรเลย
ยา
ทำไมเราเป็นแล้วเราเจ็บ
ยัก ยัก
มันก็เจ็บอยู่นะ
เจ็บอยู่เด้อ
ถ้าเกิดมันมีขนาดนี้มันต้องทำอะไรโจมตีสักอย่างได้นะ
ไม่หรอกมั้ง
อย่างลุงทั้งทีลุงทำมา หัวเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ปานฮัตชิวเหรอ
ฮัตชิว
เดี๋ยวมีปานฮัตชิวด้วยเหรอ
ฮัตชิว ฮัตชิว
เอ้ย ปานฮัตชิว
รู้สึกเหมือนมันมีอะไรออกมาด้วยอ่ะ อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่
นี่
แล้ว
ปานฮัตชิว
แน่
มันปาทาน
ปานฮัตชิว
ไม่มันไม่ใช่ถ่านมันคือเศษ
ฮัตชิว ชิกกระไดไม่นะไม่
ไม่ทำไร
ไม่น่ารีบตายเลยยังเด็กอ่ะ
ลงไปเลยลงไป
อ้าวไม่ยังไม่ตายอ่ะ
ใช่ใช่ยังไม่ตาย
อ่ะแล้วมา
เป็นปานลูกลงมาอีกที
อ๋อเมื่อกี้ร่างแยกใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวนะ คือที่เราเจอก็จะมีทะลุ ไม่ใช่ ปานเมื่อกี้ปานอาชิว
มี
เอ้ยไม่ใช่ อ๋อก็คือมันจะมีปานโดดสูงมีปานทะลุปานทัชชิว
จิ้ว
แล้ว ถ้ามันทะลุอันนี้มันจะทะลุได้ปะ
อันไหน
เออก็ทะลุได้นี่
อ้าว ไม่เมื่อกี้ไม่ทะลุเมื่อกี้ไม่กระโดด
เฮ้ยก็ทะลุอ๋อมันได้ทะลุบล็อกเดียวอ่ะเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อ่ะ
รู้ได้บอก
เฮ้ยสามบล็อกมันก็ได้สามบล็อกเลยนะ
มันไม่ นี่มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
อ้าว
ไม่ทะลุ
นี่ดู อ่ะ
ทะลุมันไม่ทะลุ
เออ
ทะลุมาเยอะเลยดู
เราต้องไปเตรียมการตั้งแต่นู่น
ของเราไม่
เราต้องวิ่งชาร์จ
โอ้น
เฮ้ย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 เอา
เนี่ยทะลุแล้ว
โอ้นอุ้ยทะลุแล้วทะลุแล้ว
ดูสิ ดูตอนวิ่งทะลุใยแมงมุม
เจอ ฉันไม่ไปไกลก็ได้ ยุย เออว่ะ
แข่งกันใครเร็วสุด
ยัง
ทะลุใยแมงมุมใครเร็วสุด
นี
ไปไป่
เป็นไง
มี
ชนะ
หมู
ไม่เลยชนะอันนี้อะไร
ไม่เราชนะ
โอ้โห เฮ้ยมันแบบทำลายขีดความเร็วแบบความช้าบนสิ่งของหมดเลยอะ ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ลุงแม่
ใช่ถือว่าโอเคเลยนะ
งโคตรเจ๋งเลย
เดี๋ยวนะ
ใช่ถือว่าชุดนี้
นี่มันเหมือนลุงเอาอะไรมาผิดสักอย่าง
ใช่ผ่าน
อะไรอะ
นี่มันเซาโซ ทราย
ไปทำลายของเขา
วิญญาณ
ทำลายของเขาทำไมเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อ่า ทำลายของเขา
ใครทำอะไรไหนไหนไหน
แล้วก็ปราณฮัตชิวใส่ซะเลย
ไหน ฮัตชิว
เดี๋ยวนะ
ฮัตชิว
เออ เดี๋ยว
ฮัตชิว
ไอ้บ้า
ฮัตชิว ชิวโอ้ย เลิกฮัตชิวเถอะ
เออเดี๋ยว
ไปหาหมอไหม
หยุดใช้ปานาชิวก่อนจะว่าไปอ่ะตอนแรกเราโดดขึ้นไปใช่ปะแค่เรายืนตรงเนี้ยแล้วเราก็เขย่งก็ได้ละ
แล้ว แล้วเมื่อกี้เราทำกันทำไม
อ่าแล้วโดดทำไม
<laughs> ลุงแกง
แต่มัน
โดนลุงแกงแล้ว
ก็ทำให้เรารู้ความสามารถของชุดนะ
เออใช่มันทำให้โอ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 ้
อุ้ย อุ้ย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 
โอ้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่รับพลังมากเกินไปนะ
เหมือน เมื่อกี้เหมือนฝันว่าตัวเองตกตึกตาย
อันนี้ใช้พลังเกินผิด
ใช้ปานในนี่ปานนีเกินไปหน่อย
ใช้เยอะเกินไป
รับพลังไม่ไหว
จู่ๆก็ตายเลย
เอ้า
ดูวิชานินจาแยกร่าง
เฮ้ย
มันเร็วจนแยกร่างเป็นสองร่างเลยดูดิ
ไหน
จะว่าไปเรายังไม่ได้ลองชุดเหลืองเลยนะ
เนี่ย มีไม้ ไม้มันแยกร่างได้อ่ะดูดิ
นั่นสิ ไหนไม่ลองชุดเหลืองดูสิ
นี่
สีแดงมันแยกร่างได้
โอเคแยกร่างแป๊บ
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเอ้ย
ไอ้ตีทำไม
เฮ้ยอ๋อ
เอาเก็บก่อนโอเคอะเรามาเป็นปลาเหลืองกัน
ขโมยรองเท้าแม่งเลย
ไอ้บ้า
<laughs>
แล้วถ้าเรามีแค่เนี้ย
มันก็ไม่ได้ไง
มันไม่ไป
ไม่ก็จะเจ็บเท้าสิ
มันไม่ไป
แล้วถ้าเราใส่ครบเซตก็คือวิ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่เหมือนตัวร้ายเลยอ่ะ ตาแดงด้วย
ใช่
ตาแดง
มาตาแดงแจ๋เลย
ตาแดงแดงจะไว้
เอาไว้ใจ
โอ้
พอเถอะ
เฮ้ยแล้วอันนี้มันมีพลังเหมือนอันอื่นวะเฮ้ย เหมือนกันเลยอะ
ที่ว่ามันน่าจะเหมือนกันทุกชุดนะแค่ต่างกันเรื่องสี
ไหน
ว่าอย่างนั้นนะ
ปานฮัตชิว ฮัตชิว
อุ้ย
อุ้ยมาฮัดคิว
โอ้เจ็บ ปานปราณีเฮ้ย ขึ้นได้ นี่ไงไหนไหนไหนเราชุดแดงขึ้นมาดิ
โอ้ ต้องมีปัญหาหน่อยแล้วล่ะไอคนที่อยู่ข้างบนแหละนะ
ลงไป ใครอยู่ข้างบนไหน
มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
No
เอ้ยขึ้นไป
เราต้องหาอะไรแข่งกันแล้วล่ะอย่างนี้นะ
เฮ้ย นี่ก็วัดกันได้แล้วว่าใครเก่งกว่า ใช่ไหม
ไม้ขี้โกง
สู้เลยค่ะไม่ได้หรอก
จบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
ทำได้ เฮ้ย
ไม่
หรือว่าเรา
อย่าใช้ปราณอย่าใช้ปราณทัชชิวสิห้ามใช้ปราณทัชชิวสิ
ฮัดคิว ฮัดคิว
ไม่นะ ฉันจะหลบ
อุ้ยฮัตชิว
ฮัดคิวมันปลาขึ้นได้ไกลเหมือนกันนะ
ฮัตชิว เออฮัตชิว
เอาหาย
ฮัตชิว แล้วทำไมเราต้องออกเสียงฮัตชิวตาม
นั่นสิ
เพราะว่าลุงทำเอฟเฟกต์ชุดมาได้สุดยอดเกินไป
เนี่ย
ใช่
เราก็เลยฮัตชิวตามแล้วถ้าเราไปลองกับเอ้ยวัว
ขอให้พออย่าตีกัน ไม่นะไม่
ใช่
วัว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 
อย่าฆ่าวัว
เราไปใช้ปราณเราไปใช้ปราณกับสัตว์
ไม่ไม่ ไม่อย่าฆ่าวัว
เอ้ย
อย่าฆ่าวัวอย่า อย่าฆ่าวัวอย่า
โอ้โหโอ้โหยิงมัน
เออ
ใครตายเมื่อกี้
นั่นเด็ ไม่เลยไม่น่าจากเราเร็วเกินไป เอา
ไม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ้าว
ใครตายเหรอ
เอาสวัสดีสกายร่างสอง
สวัสดีเราชื่อสกายเองเราแข่งไปที่พักร้อนกันดีกว่าเปล่า
เรา รู้สึกมันอยู่ตรงนู้นว่าเหมือนเห็นอยู่ตรงนู้นอะ
นั่นสิ
ไปแล้วอยู่เร็วใครไปถึงคนสุดท้ายนอนนอกห้อง
ไปด้ว ย ไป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 
ไม่ไม่นั่นแหละไม่นั่นแหละไม่นั่นแหละ